พี่ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ อุ๊ย มาทำอะไรคะน้อง
ผมมาคืนหนังสือครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้นะคะ อืมยืมหลายเล่มเลย อุ๊ย เราชอบอ่านนิยายด้วยเหรอคะเนี่ย หายากนะคะ น้องๆที่ยังมายืมหนังสือที่หอสมุดอยู่อะ
พอดีผมชอบอ่านหนังสือนะครับ มันได้อรรถรสดีแล้วก็ มันดูดีกว่าในทีวีเยอะเลยครับ
อ๋อเล่มนี้หายากมากเลยนะคะ พี่ก็ชอบอ่านเหมือนกัน
อืม เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงถ้ารอบหน้าน้องอยากจะมายืมนิยายอีกอะเดี๋ยวพี่แนะนำเล่มสนุกๆให้อ่านเลยนะ
ได้ครับ
บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย หนังสืออะไรอ่ะ นางทาส หึ แล้วใครเอายันอะไรมาไว้ในหนังสือเนี่ย แค่เด็กพวกนี้ยืมหนังสือไปเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยตลอดเลยเนี่ย ฉันต้องมาตามเก็บตามเช็ดทุกครั้งเลย บ้าบอไปแล้ว อืมรู้เรื่องเลยเนี่ยฮะ อืม อืม อืมคือยันอะไรเนี่ย ของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมไม่ต้องเอามาเยอะหรอกเดี๋ยวเอามาไม่หมด เออน่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปด้วยกันทีหลังก็ได้ โอเคเที่ยวให้สนุกนะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ บ๊ายบาย กับน้องคนเนี้ยยังไงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ทั้งส่งไลน์ทั้งส่งหัวใจให้ขนาดเนี้ยกูว่านะมึง
เปล่าไม่มีอะไรก็น้องเขาไปเที่ยวก็ฝากซื้อของเฉยๆป้าพวกมึงอะ
อันแน่ฝากซื้อของหรือฝากซื้อรักกันจ๊ะ
บ้า
เดี๋ยวไว้ไปด้วยกันนะ
ไปด้วยกันนะ นี่พวกเธอที่นี่มันหอสมุดนะไม่ใช่โรงอาหารถ้าจะคุยโทรศัพท์หรือจะคุยกันเสียงดังเมาส์กันเสียงดังขนาดเนี้ย นู่นไปคุยกันที่อื่น เกรงใจคนอื่นเขาบ้างสิ
ขอโทษค่ะ
ไม่ไหวจริงๆเลยเด็กๆพวกนี้แล้วก็เรื่องรักๆใคร่ๆอ่ะเพลาๆลงบ้างนะแต่ละคนน่ะ หน้าตาก็ไม่ได้สวยเลยนะ มองอะไรยะ ฮัลโหลค่ะ ที่ไหนนะคะ ใช่ค่ะ ฮัลโหล ว่าไงนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณได้ทำการส่งพัสดุไปรษณีย์ไทยจากศรีราชาไปเชียงใหม่ ในนั้นประกอบด้วยชุดและสมุดบัญชีจำนวนสิบเล่มค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ฉันไม่เคยส่งพัสดุไปที่เชียงใหม่เลยนะคะผิดคนแล้วค่ะฉันมีแต่ส่งชุดชั้นในไปให้ผัวฉันน่ะ
เออเมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้มีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมพบว่ามีชุดชั้นในในนั้นด้วยค่ะ
อุ๊ย ใช่ชุดชั้นใน สีแดง แดงกล่ำมะฮอกกานีขอบย้วยๆหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยนั่นแหละ ที่ฉันส่งให้ผัวฉันน่ะ แหม ว่างสิท่าวันเนี้ยไม่รู้เลยสิว่าฉันรู้ว่าเป็นคุณอ่ะหืม มาแกล้งเป็นมุกคอลเซ็นเตอร์อะไรเนี่ย
คุณนี่ก็จับได้ตลอดเลยนะเนี่ย ว่าแต่คุณไม่ลืมใช่ไหมเนี่ยเย็นนี้จะไปดูหนังด้วยกันเนี่ย
ไม่ลืมค่ะแต่คุณจองตั๋วแล้วใช่ไหมอ่ะเรื่องนี้คนดูเยอะนะ
จองเรียบร้อยแล้วรอบทุ่มครึ่งรอบเนี้ยจะที่นั่งตรงกลางเลยแหละ
อุ๊ยตรงกลางแน่นะไม่ใช่เหมือนรอบที่แล้วพาฉันไปนั่งในมุมอีกนะไม่เอานะหนังหนึ่งไม่ได้ดูกันเลยเนี่ย
ก็รอบที่แล้วหนังไม่สนุกนี่ทำอย่างอื่นสนุกกว่าตั้งเยอะ
แหมจ้วงป๊อปคอร์นไม่เลิกเลยนะคุณอะ แล้วเหมือนรู้ด้วยนะว่าวันนี้ฉันแต่งตัวสวยใส่กระโปรงยาวมาเลยอะ ทางสะดวกคุณเลยสิท่าวันเนี้ย
เออแต่ว่าวันนี้ตอนบ่ายอะผมมีประชุมไม่แน่ใจว่าจะเลิกกี่โมง เดี๋ยวยังไงก็เจอกันที่โรงหนังเลยแล้วกันเนาะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงหนังเลยก็ได้
แล้วเจอกันนะจ๊ะ
แล้วเจอกันจ้าที่รัก
จุ๊บจุ๊บ
วะ อืมน่ารักจริงๆเลยแฟนฉันเนี่ย สุภาพบุรุษ อุ้ย คุณอุ้ยตกใจหมดเลยอะ จะมาก็ไม่บอกแล้วไหนบอกจะไปเจอกันที่โรงหนังไง
พอดีผมประชุมเสร็จเร็วน่ะก็เลยแวะมารับเลย คุณจะได้ไม่ต้องนั่งแท็กซี่ไปไง
อื
เดี๋ยวได้ตังค์
มจริงเหรอ
ตอนแรกผมกะจะไปเซอร์ไพรส์ข้างบนนะแต่มาเจอคุณที่นี่ซะก่อน
แหมคุณก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ ไปไปไปงั้นเราไปดูหนังกันเถอะคุณนี่น่ารักเสมอเลยนะรถติด อ่ะ ขอบคุณที่รักมากนะคะวันนี้ที่มารับอ่ะ พอดีวันนี้งานเยอะมากเลยอ่ะช้าไปนิดนึง
แต่ว่าเพื่อคุณอ่ะผมรอได้เสมออยู่แล้วแหละ
อุ้ยที่รักอ่ะปากหวานเหมือนเดิมเลยนะ
อืม
แหมเดี๋ยวเราไปดูหนังกันเนาะ
เอ๊ะว่าแต่ หลังจากดูหนังเนี่ยเราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีไหมล่ะ
อุ้ยที่รัก คนเยอะแยะที่รักก็ว่าไป หรือจะไม่ดูแล้วล่ะหนังอ่ะไปเลยไหมล่ะ
ไปเลยไหมล่ะตอนนี้เนี่ย
อุ้ยที่รัก แย่เล่นค่ะไปดูหนังก่อนแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยเขาเห็นตัวเองอะเหนื่อยมามากแล้วเดี๋ยวเขาอะขับรถให้ตัวเองโอเค
ผมก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันวันนี้ประชุมเครียดมากเลย
ไม่เป็นไรที่รัก พักผ่อนระหว่างทางได้เลย
อ่ะนี่กุญแจรถ
เดี๋ยวเราขับรถให้
รถอยู่ทางนู้นอ่ะ
อยู่ตรงไหนคะตรงนั้นเหรอคะ
ใช่
ไปค่ะ โอ้ยไปล้างรถมาใหม่ซะด้วย
ล้างมารอคุณเลยแหละ
อืมรู้ใจ เราตรงไปดูหนังเลยเนาะที่รัก
ใช่
ตัวเองงั้นเดี๋ยวเราไปกันเนาะ
ไป
โอเคค่ะเอากระจกแป๊บ ที่รักทำไมข้างนอกเขาก็ล้างแต่ทำไมข้างในดูแบบเหม็นจังเลยอะที่รัก
ใส่คาแคร์เจ้านี้ล้างไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขับไปล้างใหม่ดีกว่าเปลี่ยนเจ้าไปเลยเจ้านี้ไม่เอาแล้ว
ที่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้แหละ
อุ้ยแป๊บนึงเขาขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ใช่สิแต่ว่าเร็วๆหน่อยนะเมื่อกี้เนี่ยเสียเวลามากเลยรถติด
ได้ได้ได้เดี๋ยวเขารีบมาตัวเองไปรอบ
โอ้ขอโทษนะ เนี่ยมาทำโปรเจกต์บ้านเพื่อนอยู่ เนี่ยเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวโทรหา ถ้า ถ้าไม่มีอะไรแล้วแค่นี้ก่อนนะ
ฮัลโหล อืม งั้นเรื่องเทอมสองสยองขวัญแล้วกัน ได้ งั้นเป็นพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ไม่มีเรียน ถ้าเกิดจองกับตั๋วเสร็จแล้วอ่ะ งั้นเธอโทรมาอีกรอบนะ โอเคจ้ะ แค่นี้ก่อนนะ ค่ะ
เห็นเขาบอกหนังเรื่องเทอมสองสยองขวัญน่ะ น่าดูมากเลยเนาะเนี่ยพี่ก็จองมาดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันตอนทุ่มครึ่งอ่ะ
ค่ะ เห็นเขาบอกว่าน่ากลัวมาก
เนาะ อ้าวแล้ววันนี้หนูมาดูเรื่องอะไรล่ะ
เทอมสองค่ะ รอบรอบเดียวกับพี่เลย
อ้าว หนูก็มาดูเรื่องเทอมสองสยองขวัญเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วไหนหนูบอกว่าหนูจะมาดูเรื่องเทอมสองพรุ่งนี้กับนี่นาอ่ะ อุ๊ย พี่ขอโทษนะพี่ไม่ตั้งใจจะแอบฟังหนูคุยโทรศัพท์นะ
ไม่เป็นไรค่ะ คือวันนี้หนูมาดูกับเพื่อน พรุ่งนี้หนูก็มาดูกับเพื่อนอีกคนนึงอะค่ะ ก็แค่เพื่อนนะคะ
อืมมาดูวันนี้กับเพื่อนแล้วก็พรุ่งนี้กับเพื่อนเหมือนกันเหรออืมไม่ใช่แฟนใช่ไหม
แค่เพื่อน แค่เพื่อนค่ะ
อ๋อโอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะในโรง
ค่ะ ไปก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันเนาะ
ค่ะ
ทำไมนานจัง
คิดถึงเหรอไปเร็วเดี๋ยวหนังมาแล้ว
อ่ะไปไปไป
ไว้ คุณคะ ถ้าเป็นประจำเดือนน่ะก็หาผ้าอนามัยมาใช้นะคะไม่ใช่ว่าทำพื้นเลอะแบบนี้นะคะ คุณ เอ่อคุณคะ เอ่อพอดีทิชชู่ห้องนี้ไม่มีรบกวนส่งทิชชู่มาให้หน่อยได้ไหมคะ โทษนะคะ เอ่อรบกวนส่งทิชชู่ให้หน่อยได้ไหมคะ อุ๊ย เจอแล้ว ไม่เป็นไรแล้วค่ะเจอทิชชู่แล้วพอดีลืมไปว่าพกไว้ในกระเป๋า
ที่ชั้นล่างหน้าลิฟต์อะ มันจะมีตู้กระจกอยู่ตู้หนึ่ง มันเป็นของที่คณะทำให้รุ่นพี่เราคนหนึ่ง ทุกปี ในช่วงใกล้
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยขอโทษค่ะ
จะมีนักศึกษาที่เราจะ
เนี่ย คุณแต่ทำอะไรกูก็ไม่รู้เนี่ยหนังมันจะเริ่มฉายแล้วเนี่ยรู้ไหม
ค่ะนั่งนี่เลยค่ะ ขอโทษนะคะ
เออ คุณเนี่ยช้าน่าเบื่อจริง
ฉันรีบสุดๆแล้วนะ
ก็หมดแต่เข้าห้องน้ำนั่นแหละช้าจริงๆ
โอ้ยตัวเองจะโมโหอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกนะ ไปเราดูหนังกันเถอะ
เออเนี่ย มัวแต่รอคุณก็ลืมซื้อป๊อปคอร์นเลย
เฮ้ย ใช่จริงด้วย เฮ้ยแต่ว่าไม่ต้องกินก็ดีแล้วตัวเอง ฉันน่ะกินป๊อปคอร์นช่วงนี้ก็อ้วนด้วย คุณน่ะจะได้หุ่นดีๆ ถ้าไม่กินป๊อปคอร์นอ่ะ
คุณเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกผมอะเข้าฟิตเนสทุกวันแข็งแรงจะตายดูสิ
โอ้ยหล่อสุดๆดีมากค่ะสุดหล่อ
ก็เพื่อคุณนั่นแหละ
ป้าป้า เงียบหน่อยหนังจะฉายแล้ว
อะไร
อุ้ยอุ้ยคุณคุณคุณไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ปล่อยเขาไปเถอะ แต่อย่ามีเรื่องกันในโรงหนังเลยเนาะ
ใส่เด็กมันห้าวไม่รู้จักบีมสะพานแดงซะแล้ว
ไม่เป็นไร อุ้ยบีมสะพานแดงซะด้วย
ลุงรู้ป่ะเข้าโรงหนังอะเขาปิดโทรศัพท์ด้วยนะ
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณตัวเอง ตัวเองไม่เอาตัวเอง อุ้ยตัวเองจะลุกทำไมเนี่ยบังคนข้างหลังเขาหมดเลยอ่ะ ตัวยิ่งสูงสูงอยู่อ่ะ ตัวเองไม่เอาไปดูหนังเถอะ
พวกเด็กพวกนี้
เป็นไรนะขอโทษนะคะ ดูหนังตัวเอง อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ก็บ่แม่นแค่ อั่น ในด้านกฎหมายอย่างเดียวเนาะ
เตียงที่แทนนอนอยู่อะ เป็นเตียงสีหรือเปล่า เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริง จะกลับมาใช้ทุกปี
พี่จะกลัวอะไรนักหนาเนี่ย
ก็ก็พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ชอบดูหนังผี
ก็หนูอยากดูหรือจะให้ชวนคนอื่นมาดู
โอเคโอเคดูก็ได้
หายกลัวยัง มีคนกลัวมากกว่าพี่แล้วแหละ
น่ากลัวอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเธอ ไปไหนกันแล้วไปไหนดูหน่อยเฮ้ยตายแล้ว นี่โรงหนัง ไป ดูหนังต่อเถอะเธอ เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย ดมไปไหนอะ คน ยาดมหายอ่ะ
หาดีๆสิอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
เนี่ย คุณก็เลิกจกฉันก่อนสิช่วยฉันหายาดมก่อน
แหมกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย
เฮ้ยวันนี้ไม่มีป๊อปคอร์นไม่มีอะไรบังอ่ะ หายาดมก่อนสิคะ ลองหาเองดูก่อน หรือจะจกต่อก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาเอง โอ๊ย
อันนี้ใช่เปล่า
นี่มันหนังไหนวะเนี่ย
นั่นดิ หนังอะไรเนี่ย
ถ้ามีฉันไม่ได้นะจ๊ะ
ใครแกเป็นใครอ่ะ
นี่เองหรือพวกข้าแล้วหรืออีปิ๊ก
เฮ้ยปิ๊กอะไรอ่ะ
น้องเองไงครับพี่
เขาเป็นอะไรกันนะ ที่รักจะกินสิ เป็นต้นมันกินไม่ได้อ้าวเป็นต้นเหรอเนี่ยไม่รู้ไม่กินไม่รู้เลย กูไม่พอเป็นต้นอีก
คุณหญิง
โจรด้วย
ฆ่ามันเลยโจรทั้งหลายจัดการมัน
เองทุกคน ต้องชดใช้กรรมวันที่ทำกับพวกข้า เอ๊ะ ดิฉันว่าเราลืมใครไปไหมคะคุณหลวง หนุ่มน้อย
ยืมเลยครับ
พี่บุญชู take สองครับสามสองหนึ่ง action
อย่ามองผมดิ มองกล้อง
มองนานเลยดิพี่วัดโอ้
ยืมเลยครับ
ขยับแว่น
ขยับแว่นอ่ะลืมขยับแว่น
ขยับแว่นก่อน
ใครทิ้งขยะไว้เนี่ย
ตรงนั้นไม่น่ามีนะขยะ ตรงนั้นไม่น่ามีขยะ
ใครทำกล้องพังเมื่อไหร่จะคืนของเสาร์อาทิตย์พี่ไม่เข้านะ
กุญแจสตูอะ
อยู่ที่โปเต้ กุญแจสตูไม่อยู่ที่พี่
แล้วอยู่ที่ใครครับ
อยู่ที่กูอีกเนี่ย
โอเค ปิดกล้อง
เย้